สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับเซลล์หมวยอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนี้นะคะ ตอนนี้หมวยอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสองค่ะ สาขาสองเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ริมถนนเสรีไทยนะคะ เลยประมาณเลยซอยเก้าสิบมานะคะ จะตั้งอยู่ใกล้ๆแยกมินบุรีเลยนะคะ วันนี้นะคะหมวยจะพามารีวิวรถคันนี้เลยค่ะ สีแดงสวยๆเลยคันนี้นะคะ เป็นเอ่อเป็น Honda Civic เอฟ ซี ค่ะ คันนี้ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่เมื่อเดือนมีนาปี ห้าเก้า เลยนะคะ ด้วยความฮือฮามาก เพราะว่ารูปลักษณ์โฉมใหม่เน้นสปอร์ตแล้วก็ล้ำสมัยมากขึ้นเลยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ใหม่นะคะ ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ ไอ วี เทค ค่ะ แล้วก็นับว่าเป็นรุ่นที่ทำตลาดหลักแบบถล่มทลายมากเลยนะคะสำหรับราคาแล้วก็สมรรถนะนะคะ ตัวนี้ สวยมากนะคะ ปรับโฉมใหม่มานะคะของเอ่อ Generation สิบ นะคะ เน้นความสปอร์ตซีดานมากขึ้นนะคะ เอาใจผู้ใช้รุ่นใหม่นะคะ ตอนนี้แล้วก็ในส่วนของตัวถัง Civic ใหม่นะคะ ใช้รหัส เอฟ ซี นะคะ โดยมีมิติที่ต่ำกว้างยาวแล้วก็ ยาวกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อีกนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงทีมงานออกแบบของรถยุโรปค่ะ อย่าง Honda เนี้ยที่ยังสามารถทำให้หลายคนหันมองรูปลักษณ์ของ โฉมอันทันสมัยตัวนี้นะคะ ไม่แพ้ของเกาหลีเลยนะคะ มุมมองด้านข้างนะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงภายนอกอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือออกแบบมาแบบ เสา C นะคะ ให้โน้มตัวโน้มรับกับแนวหลังคานะคะ ตัวนี้ ช่วยให้ดูแบบแนวสปอร์ตคูเป้มากนะคะ Honda Civic คันนี้นะคะ ตัวถังแฮชแบ็กค่ะ ดูสปอร์ตกว่าโดยเฉพาะด้านท้ายนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายเฉพาะในยุโรปแล้วก็สหรัฐนะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายที่ออกแบบมาโดดเด่นนะคะทำให้มองเห็นได้ไกลๆอย่างค่ำคืนเลยค่ะ ก็คือรู้ได้เลยว่าตัวนี้เป็น Civic โฉมใหม่นะคะ ไฟท้ายจะออกแบบมาแบบบูมเบอแรงนะคะ จุดเด่นของเขาเลยนะคะ ก็คือ Honda Civic คันนี้เองนะคะ สวยงามมากแล้วก็คันนี้สีสดมากเลยนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์ประมาณ แปดหมื่น นะคะ คันนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทจ้า Civic เอฟ ซี จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ จะโทนสีดำนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ดูรู้สึกกว้างมากขึ้นนะคะ รู้สึกสบายตานะคะ แล้วก็เมื่อนั่งนะคะ หลังพวงมาลัย ตัวนี้ เบาะหน้านะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ได้แปดทิศทางนะคะ แล้วก็ ถึงถึงปรับได้ละเอียดมากขึ้นนะคะ ตำแหน่งการติดตั้งเบาะนะคะ ค่อนข้างต่ำนะคะ ทำให้การจัดทรงท่าทางในการ อ, ออกแนวสปอร์ตนะคะ มุมมองด้านหน้านะคะ ชัดเจน จะเห็นอย่างน่าประทับใจเลย ตัวนี้จะกว้างนะคะ กระจก ในส่วนของเบาะหลังนะคะ ก็กว้างกว้างขวางมากนะคะ ผู้ใหญ่นั่งได้สามคนเลยนะคะ ทรงเบาะเน้นจะแบบรองรับสองคนนะคะ มุมผนัง พิงเบาะนะคะ ก็ทำเป็นมุมกำลังดีเลยค่ะ รายละเอียดจุดต่างๆนะคะ เบาะและพวงมาลัยหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นระบบเป็นหน้าหน้าจอเลยนะคะ เกียร์ออโต้จ้า ในส่วนของแอร์นะคะ เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ หน้าปัดจอนะคะ แสดงผลนะคะ คือสวยมากสปอร์ต มีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะคะ ฝั่งขวานะคะ เป็นระบบ Push Start นะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้มาเต็ม ก็คือหน้าจอนะคะ เป็นจอสัมผัสค่ะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ พร้อมแผง control แอร์อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ออกแบบมากับแผงคอนโซลได้อย่างลงตัวเลย นะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ทำให้ออกแบบคอนโซลกลางนะคะ ดูง่าย แล้วก็เหลือพื้นที่ว่างสำหรับตำแหน่งอื่นๆมากขึ้นนะคะ สวย เดี๋ยวเราไปสู่เอ่อไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ด้านพลังจากเครื่องยนต์รุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ยังคงบล็อกเดิมนะคะ จากรุ่นที่แล้วนะคะ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรค่ะ ตัวนี้ เอส โอ เอช ซี นะคะ ไอ วี เทค สี่ สูบ สิบหก วาล์วค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรค่ะ พร้อมกับระบบเกียร์ ซี วี ที นะคะที่ที่เอ่อที่พัฒนาใหม่นะคะตามตามแนวคิดใหม่นะคะ ตัวนี้ปรับให้รองรับการขับ แบบสปอร์ตมากขึ้นนะคะ แต่บางช่วงก็จะมีจังหวะชะงักให้รู้สึกแบบสำหรับรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ก็แรงอยู่นะคะ ข้อดีของเครื่องตัวนี้นะคะ ก็คือรองรับพลังงานพลังงานทางเลือกใหม่นะคะ คือ อี แปดห้า นะคะ ตัวนี้ สำหรับกลุ่มรถ C segment นะคะ ซีดานขนาดกลางนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าดูได้เลยนะคะน็อตไม่ขยับนะคะ เพชรยนต์เราไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ รถเราประกันเช็คศูนย์ได้นะคะ ไม่มีกอไม้นะคะ ลูกค้าจ๋า รถสวยๆเดิมๆนะคะ คัดแต่คุณภาพเกรด เอ มานะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อกันเลยทีเดียวนะคะ สปอร์ตไม่สปอร์ตดูไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้อยู่ข้างตัวรถข้างหน้ารถเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของล้ออัลลอยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ไฟหน้าจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าโครเมียมทั้งแถบเลยนะคะ สีสดมากจ้ะคันนี้ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ คันนี้ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ Civic เอฟ ซี ค่ะ ในส่วนของ Civic เอฟ ซี คันนี้นะคะ มาในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบ safety ของคันนี้นะคะ ก็จะมี เอ บี เอส นะคะ ระบบเบรกเนาะ อี บี ดี นะคะ วี เอส ซี นะคะ แล้วก็เป็นแบบ full option เลยนะคะ ขยับมาจากรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo นั่นเองนะคะ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยมาเต็มนะคะ ระบบล็อกรถอัตโนมัตินะคะรีโมทเมื่อรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถเนี่ย ก็จะช่วยแบบตอนลืมรถนะคะ เออลืมล็อกรถนะคะ ก็จะล็อกให้เลยอัตโนมัตินะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ราคาขายเราขายแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ความแตกต่างใหม่นะคะ ตัวนี้สวยสปอร์ตนะคะ ดูล้ำขึ้นนะคะ กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์หมวยให้ทางหน้าไลฟ์นะคะ เข้ามาดูรถกันก่อนได้นะคะ รถเราคุณภาพสวยเกรด เอ ทุกคันค่ะ จ้าสำหรับวันนี้นะคะ หมวยขอการจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ในการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็โอกาสหน้านะคะ หมวยจะมารีวิวรถคันไหนอีกนะคะ ลูกค้าสามารถติดตามหมวยได้ที่ช่อง YouTube Channel หมวยรถสวยนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ